มาดูธรรมชาตินะครับ มาดูรังนกนะครับ โอ้บนต้นไม้สวยงามมากๆนะครับ มาทำไว้หลายรังเลยทีเดียวครับดูครับ สวยงามจริง ๆ ครับ สวยงามครับ เสียงนกร้องเสียงแซ่เลย สวยงามจริง ๆ ครับ นี่คือธรรมชาตินะครับของแท้เลยครับ นี่ครับอยู่ริมน้ำ มาดูครับธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติริมหนองน้ำนะครับ นกมันก็มาทำรังกันเต็มเลยนะครับ คุณผู้ชมครับสวยงามนะครับ นี่ครับ สวยงามจริง ๆ ครับดู เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมรอบๆตรงนี้ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับ รังนกบางรังนี้เพิ่งทำเองนะครับ สวยงามเลยครับ ดูครับ โอ้สวยงามมากๆครับ นี่ครับ